สวัสดีค่ะ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุดรธานี ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ โลกของผ้าทอมือ ของดีของจังหวัดอุดรธานี ไม่ว่าจะเป็นผ้าฝ้าย ผ้าไหม หรือผ้าไหมขิดที่เลื่องชื่อ เป็นงานฝีมือที่มีความปราณีต พิถีพิถันในทุกขั้นตอน จนเป็นที่ยอมรับในตลาดสากลทั้งในและต่างประเทศ อีกทั้งได้รับการต่อยอด ประยุกต์ให้มีความทันสมัย สร้างรายได้ให้ชาวอุดรธานี มีความมั่นคงกินดีอยู่ดีกันมากขึ้น โดยได้รับการส่งเสริมจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุดรธานี เราไปฟังวิสัยทัศน์ นายกัมปนาทจักรวาลวิเวกศรีพุทธา พัฒนาการจังหวัดอุดรธานีกันค่ะ
ครับจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับมีผ้าทั้งผ้าฝ้ายผ้าไหมผ้า มัดหมี่นะครับแล้วก็มีหลากหลายราคาเพื่อตอบสนอง แก่กลุ่มผู้บริโภคนะครับไม่ว่าจะ เป็นตลาดล่างตลาดกลางตลาดบนฮะซึ่ง มีทั้งลาย ที่อนุรักษ์นะครับเป็นลายหรือว่าลายโบราณของคนอุดรธานีและลายที่ ปรับปรุงขึ้นใหม่หรือลายโมเดิร์นคิดผลิตดัดแปลงขึ้นมาใหม่นะครับ ฮะแล้วก็ นโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับท่านสยามสิริมงคลเนี่ยได้ ให้กับพี่น้องประชาชน คนเราชาวอุดรธานีได้ สวมใส่ผ้าไทยทุกวันนะครับผ้าไทยใส่ให้สนุก
เมื่อพูดถึงผ้าไทยใส่ให้สนุกแล้ว ก็ต้องขอยกนิ้วให้กับประธานเครือข่ายโอท็อปจังหวัดอุดรธานี เจ้าของแบรนด์บุญล้อมผ้าไทย ที่มีมุมมองในการผลักดันผ้าไทยสู่สากลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยวรรณมีชัยมาศประธานเครือข่ายโอท็อปจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการด้านผ้านะคะ ซึ่งที่กลุ่มจะเป็นผ้ามัดหมี่ย้อมครามทอมือนะคะ ทีนี้ หลักๆที่เข้ามาทำผ้านะคะ ซึ่ง จะสืบทอดมาจากแม่ค่ะ ที่ทำอยู่แต่ก่อนแล้ว เมื่อก่อนแม่ทำผ้าเป็นลายโบราณเยอะแยะค่ะ หลากหลายลาย ทีนี้เราต้องทำยังไงที่ผ้าจะสู่ตลาดสากลได้ ก็เลยเริ่มที่จะมา แปรรูปนะคะ เริ่มจากแปรรูป ผ้ายังไงให้มันโดดเด่นให้มันทันสมัย จากที่เรามองดูแล้วโบราณที่แม่ยายใส่ดู ใส่แล้วดูแก่ ทีนี้ก็เลยมาออกแบบดีไซน์ ให้มันทันสมัย ซึ่ง มี ช่างนะคะช่างที่ตัดประกอบกันก็เป็นความโชคดีของผู้ประกอบการด้วยเหมือนกันแต่ละคนเป็นโชคดีของแบรนด์บุญล้อมผ้าไทยนะคะของตนเองในนามกลุ่มทอผ้า5สีค่ะ ทีนี้ช่างที่มาตัดผ้าให้เขาก็มีความชำนาญด้านการวางผ้าด้วยค่ะเพราะว่าผ้ามัดหมี่ย้อมครามนี้สำคัญที่การวางลายผ้าค่ะตัวนี้
และนี่คือพลังสามัคคีการร่วมกลุ่มของชุมชนฐานรากผลักดันผ้าไทยให้เกิดการจ้างงาน มีรายได้เลี้ยงชีพได้ เช่นกลุ่มทอผ้าบ้านสามทอ ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี ที่นี่เป็นแหล่งผ้าฝ้ายทอมือขนาดใหญ่ เราไปเยี่ยมชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภลักษณ์อุปชาใต้ประธานกลุ่มทอผ้าบ้านสามทอค่ะ ซึ่งกลุ่มของเรานะคะตั้งขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2559 ค่ะ ซึ่งมีสมาชิกเริ่มต้นนะคะ 9 คน แต่ปัจจุบันเรามีสมาชิกทั้งหมด 29 คนนะคะ จะทำให้ออเดอร์ เราจะเป็นออเดอร์จากบริษัทใหญ่ๆ ซึ่งขั้นตอนการทอผ้านะคะ ผ้ามัดหมี่จะเริ่มจาก การนะคะ ที่คุณแม่กำลังทำอยู่คือการค้นหมี่นะคะ หลังจากค้นได้จำนวนที่เราต้องการนะคะ เราจะเอาไปมัดนะคะ มัดลายอย่างนี้ค่ะ นี่จะเขาจะเรียกมัดลายเสร็จนะคะ มัดลายเสร็จพร้อมที่จะเอาไปย้อมนะคะ แต่ก่อนย้อมนะคะ เราต้องแช่น้ำนะคะ อย่างน้อยนะคะ2 คืนนะคะ เราถึงจะไปย้อมเสร็จนะคะ นี่คือการเตรียมจะไปย้อมนะคะ แช่ให้อิ่มน้ำนะคะ ให้อิ่มน้ำนะคะ เราจะปั้นให้หมาด ปั้นให้หมาดเราก็จะไปเตรียมย้อมที่โรงย้อม เป็นโรงย้อมค่ะ อันนี้เป็นย้อมนี่ส่วนออเดอร์นะคะ มันจะมีทั้งย้อมสีธรรมชาติและเคมีค่ะ แล้วแต่สเปคของลูกค้า
และนี่คือเสียงหัวเราะแห่งความสุขของชาวอำเภอหนองแสง แหล่งทอผ้ารายใหญ่อีกรายหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี ผู้คนที่นี่ก็นิยมใส่ผ้าไทยเป็นประจำด้วยค่ะ ตามน้ำผึ้งมานะคะ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมหมู่บ้านนวัดวิถี ท่องเที่ยวย้อมสีธรรมชาติกันค่ะ
นี่ไงเป็นเม็ดมันเหมือนเงาะไหมคะเห็นไหม ลักษณะมันคล้ายเงาะคนชาวบ้านเลยเรียกว่าเงาะป่าเพราะมันเกิดตามธรรมชาติแล้วมันก็ไปปลูกได้ ปลูกแล้วก็นั่นเอามาย้อมสีธรรมชาติซึ่งได้สีธรรมชาติจริงๆแล้วราคาไม่แพงเลยครับคนโบราณใช้อย่างนี้ค่ะ ทาแป้งเสร็จ แป้งดินสอพองแล้วก็เอานี่ทา แล้วก็ทาปากก็ไปเที่ยวงานวัดนี่ วิถีชาวบ้านค่ะ เห็นไหมคะย้อมสีเขียวธรรมชาติสีมันจะไม่เสมอกัน นี่
ผ้าย้อมมือผ้าย้อมแบบธรรมชาติ
เห็นไหม
กับไม่ธรรมชาติค่ะ
อันนี้ใช้สองสีผสมกันนะคะสีเหลืองเราเอาทัศตีสีมาช่วยคือเอาสีเหลืองกับสีน้ำเงินมาผสมกันก็คือคามกับขมิ้น หรือคามกับดาวเรืองก็ได้หรือคามกับใบมะม่วงก็ได้ ผ้าทอค่ะอันนี้ ลายดอกฝ้ายผาสิงค่ะ
วันนี้เรามีโอกาสได้ดูการสกัดสีธรรมชาติจากต้นคำแสด เงาะป่า หรือหมากชาตรีที่ให้สีส้มที่สวยงาม เป็นสีประจำจังหวัดอุดรธานีด้วยค่ะ โดยเคล็ดลับมีอยู่ว่าเมื่อสกัดสีได้น้ำสีส้มแสดมาแล้ว จะต้องมีการปรุงรสให้ได้รสชาติที่ดี ผ้าจึงจะติดสีได้ดีค่ะ ลัดเลาะเที่ยวเล่นมาเรื่อย ก็มาเจอแหล่งทอผ้าที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี ที่นี่คือกลุ่มทอผ้าไหมขิด บ้านสีชมชื่นเสงี่ยมจิตไหมทอง ณ ที่นี้เป็นแหล่งทอผ้าไหมขิดที่มีลักษณะการทอที่สองคนต้องช่วยกัน จึงเป็นที่มาของคำว่า ผ้าไหมขิดสกิดรัก เพราะต้องอาศัยความรักความสามัคคี ผ้าไหมผืนนี้ถึงจะงามได้ค่ะ
อันนี้ก็ประมาณ17-18 เมตรเสร็จ เป็นไม้
อันนี้คุณผู้ชายช่วยอยู่ด้วย
ค่ะ
แสดงว่าอันนี้คือทอคนเดียวไม่ได้เหรอคะ
ทอคนเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องทอสองคนแล้วก็ทอมาทางเดียว
และนี่คือลายผ้ามัดหมี่ ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา พระราชทานแก่ช่างทอผ้า เป็นของขวัญปีใหม่เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2563 ที่สื่อถึงการมอบความรัก ความสุขแก่ปวงชนชาวไทยทุกคนค่ะ จากนั้นก็แวะชมเยี่ยมน้องเยาวชนคนรุ่นใหม่ในอำเภอกู่แก้ว ที่ร่วมพลังกันอนุรักษ์การสวมใส่ผ้าไทยในทุกวันทุกโอกาส ตามไปดูกันนะคะ ว่าน้องๆเขาสวมใส่ผ้าไทยไปไหนกันค่ะ
ซื้อผักก่อนไหม ไม่รู้ว่าจะกินอะไรอ่ะ พี่ สวยมากสวยมากค่ะ ผักขายยังไงคะ
อันนี้10 บาทครับมี20 บาทครับ
ค่ะ อ๋อ
ผักปลอดสารจากสวนของเราครับ
อันนี้ก็สวยซุกี้เหรอเออเอาไปผัดผักบุ้งด้วยก็ได้ โอเค เอามัดหนึ่งค่ะ ค่ะ
อันนี้10 บาทครับ
ผักอันนี้ก็สวย เอานี้ด้วยเนาะอันนี้ด้วยค่ะ ค่ะ
ปลูกเองครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ